คาดหมายลักษณะอากาศช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้ง ฤดูร้อนของประเทศไทยปีนี้คาดว่าจะเริ่มช้ากว่าปกติประมาณปลายเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งช้ากว่าปกติประมาณ สอง สัปดาห์ และจะสิ้นสุดประมาณกลางเดือนพฤษภาคมค่ะ โดยลักษณะอากาศจะร้อนอบอ้าวเป็นระยะระยะ สลับกับจะมีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ในบางช่วง และจะมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ในบางวัน ส่วนมากช่วงปลายเดือนมีนาคมถึงกลางเดือนเมษายนค่ะ อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยบริเวณประเทศไทยตอนบนคือ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ซึ่งจะใกล้เคียงกับค่าปกติ โดยค่าปกติอยู่ที่ สามสิบห้าจุดสี่ องศาเซลเซียส แต่จะต่ำกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งฤดูร้อนของปี หกเจ็ด ที่ผ่านมา อุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ส่วนปริมาณฝนรวมเฉลี่ยจะมากกว่าค่าปกติร้อยละ สิบถึงยี่สิบ โดยในช่วงฤดูร้อนของทุกปีมักจะเกิดพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่ โดยมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และอาจมีลูกเห็บตกบางแห่งค่ะ